โอเค ถ่ายทอดแล้วเรียบร้อย สวัสดีค่ะคุณพัดชา
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นสตรีมมิ่งแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ผ่านทาง Sunshine พัทยาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ที่เพจของ Sunshine พัทยานะคะ วันนี้สวยสู้กันสุดชีวิตเลยอะพัดชา
สู้สุดชีวิต
สวยสู้กับพริกไทยมาก <laughs>
<laughs> รู้ว่าจะออกกล้องเลยรีบสวยนะคะ รีบเยี่ยวค่ะ
สวยสับไม่ไหวเลย ซิงเกิลนี้เรามาพูดคุยกันหน่อย เพิ่งแบบมีความสับมาก สับสุดอะไรสุดเลยนะคะ แล้วก็ใน TikTok ตอนนี้คือดังมากเลยคุณพัดชา
ค่ะ
นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นซิงเกิลที่สี่แล้วป่ะคะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับอัลบั้มนี้ที่ปล่อยออกมาแบบต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะเป็นซิงเกิลที่สี่เรียบร้อยค่ะ
ซิงเกิลที่สี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อซิงเกิลว่าอะไรคะ
ค่ะ ซิงเกิลนี้ชื่อว่า พร้อมไหมคะกะเทยค่ะ
เออ แบบแค่ชื่อเพลงก็แบบ โอ้โห ไม่ไหวแล้ว คือแบบกระพืออะ <laughs>
กระพือ อะไรกระพือคะแม่
ความเป็นชะนีน้อยนี่คือใจมันกระพือจ้า แบบว่า อ้าย ตายแล้ว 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 อะไรอย่างงี้ แบบว่า
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่า
พี่กวินเปิดเพิ่มเสียง
เยี่ยวไม่ไหว เยี่ยวไม่ไหวจริงๆนะคะเอออ่ะ
ค่ะ เยี่ยวไม่ไหวใช่ไหมคะ?
เยี่ยวไม่ไหวเลย อ่ะถามก่อนความเป็นมาสำหรับเพลงนี้เนี่ย
ค่ะ
ทราบว่าก็แต่งเพลงเอง เอ่อ แต่งเพลงนี้เองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่งเพลงนี้เองด้วยค่ะ
อ่าฮะ ได้ inspiration มาจากไหนคะ
<chuckles> ได้ inspiration คงไม่ได้มาจากไหนค่ะ ได้มาจากตัวเองล้วน ๆ ค่ะ
ใช่ไหม
แล้ว
อินเนอร์หนักๆเลย
คือ ใช่ค่ะ คือพัดชาค่ะ ก็เพลงนี้มันได้มาจากการที่พัดชารู้สึกว่า จริง ๆ แล้วพัดชาชอบความเป็นตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่า
ค่ะ
การที่เราบอกว่าเราเป็นกะเทย หรือเราเป็นเพศไหนก็ตาม แล้วเราภูมิใจกับตัวเองอะ เราควรบอกให้คนทั้งโลกรู้ไปเลย
อือฮึ
แล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเก็บเขินหรืออาย อะไรอย่างเงี้ย เพราะเมื่อก่อนน่ะเรามักจะถูกล้อคำว่า
ค่ะ
ไอ้กะเทย ไอ้ตุ๊ด อะไรอย่างงี้
อื
ใช่ไหมคะ พัดชาก็เลยรู้สึกว่า
มค่ะ
คำนี้จริง ๆ แล้วมันเป็นคำที่แค่เราเริ่มได้ยินจากตอนเด็ก ๆ แล้วรู้สึกว่ามันเป็น เนกาทิฟ เฉย ๆ แต่จริง ๆ แล้วพอเรา
อือฮึ
เราโตขึ้นมาเราเป็นตัวเอง แล้วเราก็เป็นตัวเองแล้วคนอื่นมีความสุข แล้วเราก็มีความสุขอะค่ะ พัดก็เลยรู้สึกว่า
อือฮึ
ฉะนั้นคำว่ากะเทยอะ เราอยากเปลี่ยนให้มันเป็นคำที่มันสามารถเป็นคำที่เป็นตัวตนที่ดีได้อะค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบ
อืม
เฮ้ย ไอ้ตุ๊ด อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เขิน หรือเราก็ต้องอาย
เออไอ้ตุ๊ดแล้วไงอะทำไมต้องเป็น
เราต้องหลบ
เนกาทิฟ ด้วย อะไรอย่างงี้ใช่เปล่าคะ
เออใช่ แล้วเรารู้สึกว่า
อ๋อ
ทุกวันนี้คือแบบทั้งตุ๊ดทั้งกะเทย หรือเพศไหนก็ตามอะ มีตัวตน แล้วก็ทุกคนแม่งแบบน่ารัก ทุกคนสามารถทำให้โลกนี้น่าอยู่ได้
จริง
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ น่ารักมากด้วย
Miss Universe มาก
ใช่ <laughs> มงลงจ้ะ มงลงแล้วหนึ่ง คือพริกไทยก็มีเพื่อนเป็น
เริ่มมงแล้วหนึ่ง
แอล จี บี ที คิว เยอะมากนะคะ
ค่ะค่ะ
ที่งานที่พัทยาเนี่ยนะคะ ยังไปเดินกับเขาเลยค่ะ เดินพาเหรดค่ะ แอล จี บี ทีคิว
นี
อะ เออ
่ พี่สวยจังเลยค่ะ
สวยๆ ก็ลากสายรุ้งไว้เลย ขอบคุณมากค่ะ เออ ซึ่งแบบว่า ร รู้สึกว่ามัน ทัช ใจด้วยนะคะ ไม่ว่า
ค่ะ
จะเป็นคนเพศไหน หรือว่าจะเป็น แอล จี บี ที คิว หรือใดก็ตาม รู้สึกว่ามัน ทัช ใจมากนะคะ
ประทับใจมาก
แล้วเพลงนี้คือแบบว่าสับมาก สับมากจริง ๆนะคะ
ไงคะแม่ได้ดู เอ็ม วีกันหรือยังคะ?
ผลตอบรับเป็นยัง ได้ดูแล้ว และ เอ็ม วี มีเซอร์ไพรส์ด้วย ไหนเล่าเซอร์ไพรส์หน่อย ไหนบอกหน่อยเพราะพริกไทยดูแล้ว
เซอร์ไพรส์นี้เนี่ยนะคะ
แต่ว่ามีบางคนอาจจะยังไม่ดู
เป็นสเป็น อา มีบางคนอาจจะไม่ดูใช่ไหมคะ เซอร์ไพรส์นี้ได้
อะฮะ
รับเกียรติมาก ๆ จากตัวแม่ของเรา ก็คือพี่จีนหัสดิษฐ์นะคะ
แม่มาเออ ซึ่งพริกไทยก็ชอบพี่จีนอยู่แล้วด้วยแบบหัน่
พี่จีน ใช
มาแบบพี่จีนหันมาแบบ "เฮ้ย พี่จีนมาได้ยังไง?"
หือ หายวับไปอีกรอบหนึ่ง
เออ
มาแล้วก็หาย <chuckles>
<chuckles> ใช่ <chuckles> มาไวไปไวมาก
ใช่ ๆ ๆแม่มาแป๊บเดียว
เออแม่น่าทำประกันภัยมาก <laughs>
ใช่ก็คือพี่ <laughs> คือแม่น่ารัก เพราะว่า อืม พัดชาก็แบบส่งเพลงให้แม่ฟัง แล้วแม่ก็แบบ จริง ๆ แล้วแม่อยากมา
ค่ะ
feat ด้วย แต่ว่าบังเอิญเราส่ง Data ทุกอย่างให้กับ
อืม
music platform หมดแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ก็เอาไว้เพลงหน้า แต่ว่าเพลงเนี้ยก็เลยรู้สึกว่า ไอ้ความ ความหมายของความว่าเป็นกะเทย หรือเป็นตัว เป็น เป็น เป็นคนที่เก่ง แล้วก็อยู่ในสังคมได้โดยที่ทุกคนยอมรับ
ค่ะ
และทุกคนแบบชื่นชม ก็คือพี่จีนสำหรับเรา เพราะว่าเขาก็อยู่ในสายดนตรีเหมือนเรา
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสาย ตอนแรก ๆ พัดก็เป็นสายร็อกเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ก็เลยรู้สึกว่า
อือฮึค่ะ
เรามีเขาเป็น เป็น idol หลักอะค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากให้เขามาอยู่ใน
ค่ะ
เอ็ม วี เพลงนี้ที่พูดถึงสิ่งที่เราเป็นด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ใช
เออ แบบว่าแบบกรี๊ดหนักมาก
่
พี่ไทยก็แบบว่าโอ้
อีก
ทั้ง สอง ก็แบบว่า คือตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้อ่านข้อมูลอะไรเลย อย่างเงี้ย แบบว่าพอเปิดดู เอ็ม วี ก่อนเลย ครั้งแรกที่ฟังเนี่ย พริกไทยเปิดดู เอ็ม วี ก่อนเลย แล้วก็แบบคิดในใจว่า
ค่ะ
เฮ้ย แบบว่าพอเห็นหน้าแม่จีนใน เอ็ม วี แบบ เฮ้ย จะมีเสียงแม่จีนหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แบบติดตามนะ ติดตาม ทำนะทำงานร่วมกัน
ซิงเกิลหน้าค่ะ
เออ ซิงเกิลหน้าติดตามรอเลยนะคะ
ใช่ ต้องมาร่วมกันมีมีแต่คนเรียกร้องค่ะว่าแบบ เฮ้ยอยากให้พัดชากับพี่จีนอยู่ด้วยกัน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เออ อยากให้
ใช่
featuring กันน่ะ โอ้โฮ เพลงออกมาจะต้องสนุกมากแน่
ใช่ครับ
ๆแล้วคือแนวเพลงนี่คือสนุกมาก
สนุกแน่นอน
สนุกมาก
ใช่ค่ะ
แล้วคือแบบว่า โอ้โฮยั่ว
มี
ๆ บด ๆ กันไม่ไหว แล้วมีท่าเต้นด้วยใน TikTok
เยี่ยม ใช่ ท่าเต้นด้วย ก็สักหนึ่งแบบ
เออใช่เปล่า
ก็คือแบบ
มีท่าเต้นใน TikTok ด้วยขวา
ซ้าย and ขวา เออจีบซ้าย
<laughs>
จีบขวา
ถีบขวา
ย่อลงไม่ได้นะคะ ย่อลงแล้วหายไปเลยนะคะ ย่อลงแล้วหายไปเลย <laughs>
เออย่อลง ย่อลง ย่อลงแล้ว
แล้วเยี่ยว
อือ อา
เข้าใจคำว่า
เห็นไหม
ความหมายคำว่าเยี่ยวไหมอะคะพี่ไทย?
พี่พริกไทยอะเข้าใจ แต่ว่า อ่า เผื่อคนอื่นจะยังไม่เข้าใจว่า เราก็อธิบายกันสักหน่อย ก็เลยแบบ เฮ้ย อะไรเยี่ยวก่อน อะไรอย่างงี้ อะ ก็เป็นศัพท์แสงของชาว แอล จี บี ที คิวเขา
ใช
ด้วยความที่พี่ไทยอยู่ในวงการก็เข้าใจอยู่ดี
่
อะแต่ว่าอาจจะมีบางคนเออไม่เข้าใจนิดหนึ่ง
ก็เลยเข้าใจใช่ไหมคะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจ
ค่ะ
เพลงนี้ก็ที่พูดคำว่าเยี่ยวจริง ๆ แล้วมันมีความหมาย คำว่าเยี่ยวของกะเทยก็จะเป็นความ ความหมายว่า เยี่ยวมากแม่ คือแบบเยี่ยม หรือว่าเลิศหรือว่าสุดมากแม่
สุด เออ สุด
อะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่า
เอออะไรอย่างงั้นใช่เปล่า ฮะ
นี้เราเดินไปแล้วไปเจอแบบ อ่า เพื่อนเราแต่งตัวแบบ โอ้โฮ วันนี้มึงเยี่ยวมาก คือแต่งตัวแซ่บมาก
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ๆอือฮึ
ใช
เยี่ยวคือแบบว่าขั้นสุด
่ก็ประมาณ
ขั้นสุดของคำว่าสุด
ขั้นสุด ขั้นสุดของขั้นสุด
ใช่เปล่า
ใช
เอ่อใช่สุดในสุดอย่างเงี้ย
แล้วพัดส่งเพลงนี้ให้คุณพ่อฟัง คุณพ่อคุณพ่อก็งงว่าแบบ
อะฮะ ว่าไงบ้างคะ?
"เป็นอะไรเหรอ ทำไมไม่ไปเข้าห้องน้ำ ทำไมต้องมาเยี่ยว ๆ ๆ"
<laughs> เอ็นดูจังเลย
พ่อเราก็แก่แล้วแล้วเขาก็งง
เออ เอ็นดูจัง <chuckles>
ใช่ค่ะ
แล้วได้อธิบายให้คุณพ่อฟังเปล่าคะว่า เออ มันแบบ มัน meaning ว่าแบบนี้ อะไรอย่างงี้
อธิบายอธิบายค่ะก็อธิบาย
อือฮึ
เพราะพ่อก็แบบรับให้พัดเป็น หมายถึงว่ายอม <tsk> เขาเรียกว่าอะไรอะ รักพัดตั้งแต่เด็ก ๆ ว่าแบบ เออ แกจะเป็นอะไรก็เป็นนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่เราก็เลยแบบ
อะฮะ
วิธีการคุยกันกับพ่อก็เลยง่ายมากในการเล่าเรื่องว่าแบบ เออ พ่อเดี๋ยวพัดจะทำเพลงพร้อมไหมคะกะเทย อะไรอย่างเงี้ย เพื่อแบบผลักดันให้คำว่ากะเทยแม่งแบบเป็นสิ่งที่มันดีนะ เป็นสิ่งที่เราต้องภูมิใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พ่อก็เลยฟัง
ค่ะ
พอฟังเสร็จปุ๊บพ่อบอก "แล้วทำไมต้องเข้าห้องน้ำไปเยี่ยว ทำไมไม่ไปเข้าห้องน้ำให้มันจบ
<chuckles>
ๆ" อะไรอย่างเงี้ย แบบพ่อฟังดี ๆ ก่อน รอลูก รอลูกอธิบายก่อน อะไรอย่างเงี้ยครับ
<chuckles> เออ พ่อใจร้อนมันก็แหม ๆ อยากรู้แหละนะ
นะ
อยากรู้ว่า เออ มันคืออะไร อะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งสำหรับซิงเกิลนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นพี่กวินดูแลอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ?
กวินดูแลอยู่ ใช่ค่ะกวินก็เป็นทุกเพลงเลยค่ะ
อือฮึ
เพราะว่าเป็นคนที่ทำงานด้วยกันแล้ว กวินเป็นทั้งโปรดิวเซอร์ แล้วก็เป็นทั้งเจ้าของค่าย Red Clay อันนี้นะคะ
ใช่ Red Clay นี่ข้างหลังเก๋มากอือฮึ
ก็ ใช่ค่ะก็เป็นคนที่รู้ใจพัดอะค่ะ แล้วรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอะ เวลาเราทำงานร่วมกันเสมือนคู่ผัวเมีย ค่ะ
<chuckles> แร
ที่ ที่ ที่ทำงานแล้วรู้สึกว่าแบบมันคลิกกันน่ะค่ะ
ง
มันแบบพอพัดส่งเนื้อเพลงไปแล้วร้องไป
อือฮึ
เขาสามารถดีดเปียโนขึ้นมา แล้วก็แบบ เฮ้ย ถูกต้อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริตมันได้
แบบ
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่เรา อย่างที่เราตั้งใจไว้มันออกมาได้แบบนั้นเลยใช่ไหมคะ?
อย่างที่เราแบรนด์อย่างที่รอแบรนด์
เออ ใช่เปล่า เออ พี่กวินนี่ก็คือแบบโปรดิวเซอร์มือทองเลยให้กับศิลปินหลาย
ใช่ค่ะ
ๆ คนก่อนหน้านี้ทั้ง
ใช่
ใครอะ พี่อะตอมอย่างงี้นะคะ
กวินเอ๊ย อะตอม บุรินทร์
เอออะตอม แล้วก็ เออ บุรินทร์เอ่อ
บุรินทร์
มียู ภาวนาอะไรอย่างเงี้ยพี่กวินก็คือ่ทำให้หมดเลย
มีใช
ซึ่งแบบว่า
ใช่
เอ่อ พี่พัดชาเนี่ยเป็นศิลปินเบอร์แรกเลยของค่าย Red Clay ใช่ไหมคะเออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วคือแบบว่าปล่อยซิงเกิลแรกมาย้อนไปนิดหนึ่งนะคะ ซิงเกิลแรกนี่คือเพลงมือ พริกไทยจำได้ ซึ่งพริกไทยชอบมากต้องทำท่ายังไงนะ
ค่ะ จริงเหรอ ขอมือเธอหน่อย
ใช่เปล่า เออใช
อันนั้นอ๋อ มเป็นยังไงนะคะประมาณนี้อะไรอย่าง
่ ที่แบบเออท่า
Something some อ๋อ
เออ
อย่างงี้เปล่าคะ
ใช่เปล่า ๆ
ไม่รู้แล้วว่าพัดลืม
เออ หลายท่าที่แบบว่าที่ทำ <chuckles>
เพราะว่าอีอี
ซึ่งแบบตอน
อี หน้าปกซิงเกิลอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
เป็นอย่างงี้เปล่าคะ หน้าปกซิงเกิลอย่างงี้ อันนี้ของพร้อมไหมคะกะเทย
อะฮะ เออ ทำมืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ เออ แล้วก็ในเอ็ม
อา
วี ด้วย เอ็ม วี ก็เท่มากเลย เพราะว่าพริกไทยเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่แบบว่าชอบแบบ <tsk> ชอบแบบ skinship อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
จะต้องแบบ เออ จับเจิบอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเพลงนี้แบบ เออ มันได้มากเลย
เออ ๆ ๆ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ฟังความเป็นมาของเพลงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
ซึ่งก็ปล่อยมา
ค่ะ
สองสาม เพลง เพลงนี้เป็นเพลงที่ สี่ แล้วนะคะ
เป็นเพลงที่ สี่แล้ว
ซึ่งแต่ละเพลงเนี่ย พริกไทยรู้สึกว่า <tsk> มันมีสีที่แตกต่างกันออกไปอะ มันเลิศมากเลยอะ
ใช่
แล้วมันก็แบบ
ใช่
ฟังดูแล้วมันแบบ มันคนละเรื่องกันน่ะ แล้วคือ แต่ว่าแต่ละเรื่องแต่ละเพลงเนี่ยเขาจะมีแบบ เขาจะมีโน้ต เขาจะมีสีของเขาที่แตกต่างกันออกไป อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ สำหรับเพลงนี้อยากจะให้คำนิยามกับเพลงนี้ว่ายังไงบ้างคะ ในเรื่องของแนวเพลงเอย หรือว่าการสื่อสารต่าง ๆ เอย ที่อยากจะสื่อให้คนฟังได้ฟังกัน
เพลงนี้ก็คง คือสำหรับ เอ่อแนวเพลงแนวแนวทางของเพลงนี้จริงๆแล้วพัดรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนสนุกอะค่ะเพราะว่าคือมันเป็นสีสันของความสนุกสนานอะความสนุกสนานความแสบทรวงอะค่ะเพราะว่าเอ่อสีเพลงต่างๆที่ปล่อยออกมาตั้งแต่เพลงซิงเกิลแรกเพลงมืออยากอยู่คนเดียว
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
Alone หรือว่าเพลงถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นสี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 แต่อันเนี้ยมันน่าจะรวมหลายๆสีแล้วก็ในแต่ละ
ค่ะ อือฮึ
part ของแต่ละเพลงเอ๊ยของแต่ของเพลงเนี้ยค่ะมันก็
ค่ะ
สีนี้ตอนแรกสีดำตอนแรกสีแดงสีส้มสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมามันมาได้
อืม เออๆ พี่ไทยรู้สึกแบบนั้นจริง
ใช่แล้วมันก็แสบดีอะค่ะแล้วพัดรู้สึกว่าแบบในแต่ละคำที่พัดแต่งลงลงไปอย่างเช่นแบบคลานคลานแบบจระเข้อุ๊ยแม่งโคตรเท่นี่จระเข้หรือกะเทยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็รู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ เออ เออใช่
มันก็เป็นสีที่แบบอีกสีหนึ่งอยู่ดีๆก็ผุดมาอีกสีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอตอนช่วง
ใช่ๆ ๆ
ของพี่จีนมาที่มันเป็น
อือฮึ
ฉันไม่สนว่าจะอย่างไรอันนั้นก็จะดูแบบทองอร่ามดูแบบฉันเป็นตัวตนฉัน enlight ขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ แกรนด์ขึ้นมาอะไรอย่างงี้เนาะคะเอออือฮึๆ
ใช่ ใช่ค่ะประมาณ
ดูแบบ คือฟังแล้วก็มีความสุขไปด้วย แล้วก็สนุกมากแน่นอน มันสนุกมากจริง ๆ แล้วคือแบบ
ค่ะ
หยุด หยุดไม่ได้ค่ะ หยุดที่จะเต้นตามไม่ได้ใน TikTok ดังมากเลยนะ ตอนเนี้ยหลายคนแบบ คัฟเวอร์ เป็น challenge เลยนะ เอาจริงๆเพลงนี้นะไม่ได้อวยไส้แตกไม่ได้ฉีดยา
จริงเหรอคะ นี่นี่พัดนี่ เออนี่พัดไลฟ์ใน TikTok ด้วยนะคะแล้วก็คนดูก็เยอะพอประมาณเหมือนกันก็ฝากด้วยนะคะทุกคนเข้าไปกด Subscribe นะคะใน
เออ ใน TikTok โอ้ขอบคุณสวัสดีชาว TikTok ด้วยค่ะ
Sunshine Radio นะคะพัทยานะคะ
อะฮะ ค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทำ
ค่ะ
challenge กันนะ ทำนะ ทำนะ
ค่ะ
หลายคนทำแล้ว แต่ว่าหลายคนยังไม่ได้ทำนะ
ทำ challenge กัน
ต้องทำนะ
ค่ะ
ซ้ายและขวา <chuckles> ย่อ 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 และเยี่ยว <laughs>
เที่ยวค่ะใช่เก่งมาก
เออ ใช่เปล่า บอกแล้วว่าดู อย่าให้ลุกขึ้นยืนจ้ะ <laughs>
อา พื้นที่ก็คือไม่พอจ้ะ
อา เออ วันนี้ไม่พอนะคะ อาท้ายสุดเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ อัลบัมนี้เนี่ยออกมาเป็นแบบอัลบัมเต็มด้วย แต่ว่าตอนนี้เราฟังไป สี่ ซิงเกิลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้จะต้องมีมาอีกแน่นอนเลยใช่ไหมคะ?
ค่ะ ค่ะ แน่นอนเพลงต่อไปก็คือ
จะปล่อยอีกทีเมื่อไร ปีหน้าเลยไหม เพราะว่านี่ก็ปลายปีแล้วเนาะ
น่าจะปีหน้าค่ะน่าจะปีหน้าเพราะว่าปีนี้อุ๊ยปีนี้เหรออ๊ายตายแล้ว
นะคะ ปีนี้จริงเปล่า
เบื้องเบื้องหลังเขาเพิ่งบอกว่าปีนี้ปีนี้อ๊ายตายแล้วปีนี้ค่ะทุกคนดิฉันเพิ่งรู้ขนลุกเองเลยค่ะ
ปีนี้เลยเหรอ? อ้าวเหรอ ๆ เออเพราะฉะนั้นก็น่าจะประมาณเดือนหน้าใช่เปล่าเดือนหน้าเราจะได้ฟังอีก
เดือนหน้าแน่ๆเลยค่ะเพราะไม่มีเดือนอื่นแล้วค่ะ
แง้มหน่อยได้ไหมอะ ซิงเกิลที่แบบตั้งใจจะปล่อยเป็นเพลงแนวไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดือนหน้าที่เราจะได้ฟังกัน
<laughs> ซิงเกิลนี้ค่ะก็จะโดดอีกไปอีก level หนึ่งของการเป็นตัวพัดชาเหมือนเดิมแต่ว่าพัดชาเนี่ยถ้าสมมุติว่าไปหาจิตแพทย์เขาก็คงบอกว่าเป็น
เหรอ? อืม
Bipolar เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเศร้าเดี๋ยวมันจะดีเดี๋ยวมันจะตื่นเต้นเดี๋ยวมันจะ
<chuckles> <chuckles>
แรดเดี๋ยวมันจะอะไรของมันนะก็ไม่รู้แต่ซิงเกิลต่อไปเนี่ย
มีหลายฟีล อือฮึ
เอาใจตัวเองเหมือนเดิมแล้วก็เอาใจแม่ยกค่ะที่ TikTok ต้องชอบหนึ่งอันที่สองคือแม่ยกตามแผงแผงหวยต้องชอบสอง
อือฮึ อ๋อ มีความห่วยเบา ๆ แหละใช่เปล่า
มีความไม่เบาเลยค่ะไม่เบาเลย
อ๋อ ไม่เบา <laughs> อ๋อ หนัก ๆ กันไปเลยนะจ๊ะ
พระวัดไหนก็สู้พระวัดฉันไม่ได้ค่ะ
เออ เราต้องมารอดูกันนะจ๊ะว่าหวยของพี่พัดชาจะแซ่บเบอร์ไหน
ใช่ค่ะ
ขนาดไหน
ใช่ค่ะ
นะคะ เรามาเจอกัน อะ ท้ายสุดฝากผลงานกันหน่อยค่ะ คุณพัดชาคะเชิญค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับ Sunshine Radio นะคะที่ให้เกียรติพัชชามานั่งเมาส์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แต่ว่าพัชชาฝากด้วยนะคะสำหรับซิงเกิลใหม่ของพัชชาที่ชื่อว่าพร้อมไหมคะกะเทยนะคะก็อยากให้ทุกคนไปกดเยี่ยวกด
ช่องทางการติดตามต่าง ๆ
subscribe นะคะในช่อง Red Clay Official ใน YouTube นะคะเพราะตอนนี้ Music Video ก็วิวขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วก็อยากให้ทุกคน
อืม
ฝากแชร์ด้วยนะคะฝากคอมเมนต์มาได้นะคะว่าอยากฟังเพลงแนวไหนอีกแล้วก็ฝากติดตามพัชชาใน อินสตาแกรมนะคะ Instagram ของพัชชาคือพัชชา ดอทไทย แล้วก็ Instagram ของค่ายที่จะมีศิลปินคนอื่นที่คุณกวินเนี่ยได้ produce มากมายนะคะอยู่ในค่าย Red Clay นะคะ Recordings นะคะอย่าลืมไปกดติดตามฝาก TikTok อีกทางนึงนะคะ TikTok ก็เป็นพัชชา
อือฮึ
ดอทไทย เหมือนกันนะคะแล้วก็ฝากเพจใน Facebook ชื่อพัชชา Official นะคะแล้วก็ Red Clay นะคะ Red Clay Official เหมือนกันนะคะฝากทุกอย่างของพัชชาแล้วก็ทุกอย่างของค่ายนะคะฝากติดตามผลงานดีๆจากพวกเราเราตั้งใจให้ความแซ่บมันทวีคูณนะคะทุกคนฝากพัทยาไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยนะคะ
อือฮึ อือฮึ ความแซ่บ ความจัดจ้านนี่บอกเลยว่าไม่มีแผ่วแน่นอน
ไม่แผ่วค่ะ
จากคนคนนี้ที่ชื่อพัดชานะจ๊ะ <chuckles> วันนี้ขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ เลยที่มาพูดคุยกัน
ค่ะ
ซิงเกิลหน้าปล่อยมาพูดคุยกันนะ
ขอบพระคุณมากค่ะ นะคะฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ทาสวัสดีทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ